สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มาฮอดโรงเรียนแล้ว
สบายดี
พากันมายังทำ เฮ้อ มื้อนี้เด็กๆบ่ได้เข้าโรงเรียนพี่น้องจ๋า เพราะว่าครูมีธุระ มื้อนี้บ่าวแป๊บสิมาเฮียนขับรถ หรือว่ามาเรียนขับรถ มาขับรถก็ต้องมาขับที่สนามกว้างๆเนาะ
สถานที่กว้าง
อันนี้จะเป็นหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนน่ะ ซิมอนพรไซอยู่นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยพากันมาเรียนขับรถ บ่าวแป๊บสิเป็นคนมาเรียนขับรถพี่น้องจ๋า สาวลอยบ่ได้มานำซ้ำ เพิ่นสิไปแย่ไข่มดแดงเพิ่นว่า
มื้อวานนี้เพิ่นมาเหรอ
เมื่อวานนี้สาวลอยมาเฮียนขับรถ มากับพ่อน้องเหมยนี่แหละเนาะ กะว่าสิเป็นอยู่บ่แป๊บ
เป็น
บ่ยากเนาะ เขาเจ้าว่าเกียร์ออโต้นี่มันสิง่ายกว่าเกียร์กระปุก เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องจ๋า
สังเกตพี่น้อง ถอดเกิบใส่คักแน่พี่น้อง
เตรียมความพร้อมคือถอดเกิบ เดี๋ยวบ่ถนัดใส่เกิบ
เอาเจ้าให้ถอดเกิบ
เอาเด็กๆสิกล้าขึ้นอยู่บ่ เอา เด็กๆก็บ่กล้าขี่แล้วมาสั่น อันบ่มั่นใจ ออกได้ เอาพี่น้อง คือเหยียบแฮงซะจวดๆไปแล้ว เอา อันนี้มันเป็นสนามอันหน้าโรงเรียนพี่น้องจ๋า สนามฟุตบอล มันก็สิเดิ่นกว้าง บ่ค่อยมีต้นไม้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เฮาก็สิระมัดระวังง่าย เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าว่าพื้นที่แคบๆ หรือมีต้นไม้หลายๆ นี่ก็สิยากแหน่จักหน่อย อาทาม ซิมอน คือบ่พากันขึ้น ย้านว่าซั่น อันบ่าวแป๊บ อัน <laughs> ขับครั้งแรกก็เลยบ่กล้าขี่นำ นี่ๆ แต่สาวลอยเมื่อวานนี่มาเฮียนขับอยู่พี้ อยู่นี่แหละพี่น้อง ก็ขับเมือฮอดเฮือน แต่ว่าถ้าเป็นอันทางเลี้ยวหรือว่า ถอยหน้าถอยหลังนี่ยังบ่ค่อยเป็นเนาะ ขับได้แต่ทางตรง มาแล้ว ขับใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้เหยียบคันเร่ง ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ เอาขึ้นบ่ ซิมอนพอใจบัดนี้เหรอ เขาขับได้รอบนึงละขึ้นแม่ เอาบ่ขึ้นบ่เด็กๆ ฮะ ยังบ่มั่นใจว่า อยู่หน้าโรงเรียน พี่น้อง มื้อนี้บ่าวแป๊บมาเฮียนขับรถ สิกล้าขี่บ่ฮะ
บ่กล้าขี่ขึ้นเต็มเลย
บ่ทำ ขึ้นเต็ม ฮักก็ได้ขับฮอบ ขับฮอบเดียว
แล่นรอบเดียวขึ้นเต็ม
วิ่งรอบเดียวเพราะว่าขึ้นเต็มอยู่ มั่นใจบ่ทำฮะ อย่างที่บอกแล้วพี่น้อง รถคันนี้นะ บ่มีชื่อให้ครอบครัว ซื้อให้เบิดสุขุสุคน บ่ได้แม่นรถผู้ใดดอกเนาะ เพราะฉะนั้นก็สามารถจับได้หมดทุกคน ต่อไปก็คนขับรถก็จะเป็น น่าจะเป็นบ่าวแป๊บ อ่ะ พร้อมหรือยัง สลอยหน่อย พอได้แล้วเนาะ แต่ว่าอาจจะแบบมองวิ่งไปที่รถหลายๆ หรือว่าในเมืองอะไรยังบ่ทันได้ดอก ก็สิวิ่งปูๆ ปลาๆ แถวบ้านนี่แหละ
แม่น
อ่ะ พร้อมหรือยัง ไปหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอ้ เด็กๆ โชว์ตื่นเต้นอยู่ฮะ เอาตื่นเต้นตรงที่คนขับใหม่นี่แหละ บ่ได้ตื่นเต้นย้อนอันได้รถใหม่ดอกพี่น้อง บ่ยาก เขาเจ้าเอาบ่ยากเนาะ หลายคนหลายคนก็ว่าอันอยากให้บ่าวหมีนะขับเอง บ่าวหมียังบ่พร้อมที่จะจับพี่น้องจ๋า ได้ ได้ นี่พี่น้อง โอ้ย เบรกนะ แตะแค่นิดเดียว อย่าไปเหยียบแฮง เหยียบแล้วมันจึกจึก มันอันกระโดดหัวซัก หัวซักไปอันเดียว มันต้องค่อยๆ นี่พี่น้อง เดิ่นโรงเรียนก็ถือว่ากว้างพอสมควรเนาะ มันก็สิง่ายกับการเรียนขับรถ
นี่ อยากรู้จักไว้แล่นเหยียบแต่ฮอยเก่านะแบบแล่นหัวเข่าใส่ฮอย
แต่ว่ามันต้องฝึกทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆ
ย่านแหละ
พ่อก็คิดว่าบ่ย่าน
ย่านบาดนี้
บ่ย่านเลยคักเลย
อันดับแรกก็สิฝึกจากนี่แหละพี่น้อง เฮียนขับ แล้วก็เฮียนฮู้ว่า เออ มัน
ตามเดินก่อน
มันเร็วมันช้าส่ำใดนะ
แม่น
หรือว่ากะระยะทาง หรือว่าเวลาอันรถสวนจังซี่นะ มันสิต้องกะก่อนว่ามันห่างกันส่ำใด หรือว่าถอยหน้าถอยหลังสิ หรือเลี้ยวเนาะ มันต้องกะก่อน ฝึก เอา มั่นใจยังฮะ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจ เอาขาเมือบ่ แป๊บจะเป็นคนขับเมือได้บาดนี้ กล้าขี่บ่ หรือสิลงย่างเมือ
ให้ขับเมืออยู่
ครับ
มันบ่ยาก เพียงแต่เฮาฮู้ว่า เออ
มันง่ายนะ
จุดนั้นจุดนี้เนาะ มันก็บ่ได้มีใส่เกียร์หยังมากมาย แค่นี่แหละพี่น้อง แต่บ่าวหมียังจังใดก็ยังว่ายังบ่ทันอยากจับ <laughs> คือว่าง่ายๆ คือบ่อยากจับเลยอะเนาะ อันมาเนี่ยก็บ่ทันพากันล้างฮอดหน้าพี่น้อง ข้าวยังบ่ทันได้กิน เบิ่งหัวฟูอยู่ ตื่นมาแล้วก็มา ถ้าว่ามีหลายคนขับเป็นก็ดีเด้ เวลาไปหั้นไปนี่ผู้หนึ่งบ่อยู่ก็ให้ผู้หนึ่งไปจั่งซี้นะ หรือว่าไปไกลๆเนี่ยก็ขับซอยกันจั่งซี้เนาะ ดีกว่าในบ้านมีคนขับอยู่ผู้เดียว ไปไสก็ยาก ถ้าเกิดว่าบ่อยู่ปั๊บก็คือจบเลย แต่ว่าในบ้านน่ะบ่แม่นว่าเว้า มีแต่คนอยากขับ แม้กระทั่งอำมาลาเองก็ยังอยากกัน
อำมาลา
มาเฮียนขับเนาะ มีแต่บ่าวหมีผู้เดียวเบิดบ้านที่บ่อยากขับ แม่น้องเมยก็ยังอยากจับ
แม่น้องเมยมา คือว่ามามื้อนะว่าสิแวะแอบรถ
บ่มาแล้ว เขา
เด็กน้อยหลายแล้วเพิ่น
เขาเข้าโรงเรียนมื้อน่ะ ก็เลยอันบ่ได้ขับเนาะ นี่แหละ คันถ้าสิมาเฮียนขับก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ มื้ออื่นก็เด็กๆก็เข้าโรงเรียนคือเก่า
เขาตอนเลี้ยง บ่ได้เขาตอนแลง
เขาตอนเรียน เขาตอนเรียน
เดี๋ยวอันเฮียนขับรถแล้วเมือจั่งพากันไปหากินข้าว แดดเริ่มส่องแล้ว อันนี้ยังเช้าอยู่เด้พี่น้อง
7 โมงกว่า
7 โมงจะเข้า 8 โมงแล้ว
สิ้นแล้วเพิ่มก็ได้เป๊ป
อันนี้คือแค่เพิ่ง อันนี้รถเฉยๆ ยังบ่ทันได้เหยียบคันเร่ง ยังบ่ทันได้ขับไว อ่ะ ลองเหยียบแบบปืดๆดู <laughs> อันนี้ยังค่อยแบบตูดๆไปอยู่ ลองเหยียบแบบปืดๆไป สัตว์จืดรู้จัก โอ้ย เวลาเบรกก็อย่าไปเบรกแฮงนะ ค่อยๆแบบแตะหน่อยเดียวมันก็อยู่แล้ว ถ้าเบรกแฮงปุ๊บหัวมันสักเด้ หัวเฮา อันนี้นะเนาะ หัวสัก
เปิดกระแลกแกกระโดด
ก็ค่อยๆแบบว่าไวขึ้นไวขึ้นนะนะ เริ่มสตาร์ทเครื่องขึ้น รถก็เรียบร้อยมาแล้วพี่น้อง ก็เอาไปเจิมไปวัดมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
ได้แล้ว
สิเก่งๆทั้งนั้น
สี่หอบเลย
อ่ะ รอบต่อไปแฮนซิมอนกับพรไซครับ
มาลองคิดว่าพรไซ
พี่น้อง ว่าสิไปอัน บ่าวแป๊บสิไปเฮียนขับรถ หัวโลมขึ้นรถจนเบิด
ตะกี้เอา
เบิดมาเพราะว่ากล้าขี่
อันนี้รถ
แต่ว่ามันก็เนาะ เฮาบ่เคยจับรถมาก่อนนะ มันก็สิยากแหน่จักหน่อย บ่เคยจับ บ่เคยมีรถ เพราะมันยังกะบ่ถืก เวลาหมุนพวงมาลัยจั่งซี้นะ ว่ามันเลี้ยวส่ำใดจั่งซี้นะ
บ่แม่นบ่ครับ
นี่พี่น้อง อันเจิมรถมาเรียบร้อยแล้ว ไผเห็นเลขหยังแน่เหรอ แนมไปเห็นแต่ 82 เพิ่นเจออยู่ เอา
มีแต่โตทำ
อันนี้คืออันไปเจิมจากวัดป่ามาพี่น้องจ๋า
มื้อไปมื้อนะแป๊บ ข้อยเห็นหม่องเขาจุดธูปใหม่ๆนะ 33 บ่เข้าไปทำมิด
หลายคนหลายคนก็ถามว่าเลขทะเบียนรถบ่ทันมีทะเบียนรถพี่น้อง มีแต่เลขอีหยังล่ะ
มีแต่เลขกุญแจ กุญแจกับเลขจักร
เลขกุญแจคือหยังนะ 288 บ่
บ่แม่น
ถามช่องเขาใช้ ช่องเขาใช้เบิ่งมือ
288
288
นี่แหละพี่น้องก็ขับวนไปวนมานี่ แต่ยังบ่ทันได้ชินกับมือเนาะ แต่ว่าก็สิพอได้อยู่ แต่ที่มันยากเนี่ยก็คือการกะระยะทาง หรือว่าเวลารถสวน
รถสวน
หรือว่าเลี้ยว เจาะส่ำใด หรือว่าถอยหลังยังบ่ทันได้ชิน เพราะว่าอันนี้มันแค่เริ่มต้นครับ
เลขรถครับ
ก็เลยบ่ทันได้อันจวดๆนะ มันก็ค่อยไปเรื่อย
ๆ ซุกไปมันไปรอด มันบ่ได้ยาก
นี่เขาใส่ตัวนี้ก๊อกมาแล้วก็จังอันนั่นไปเหยียบปื๊ด โอ้ย ว่าก็ว่าซื่อพี่น้อง อันที่ผ่านมาก็มีหลายคนอยู่ ให้บ่าวหมีขับ แล้วก็เขาให้บ่าวหมีจับ บ่าวหมีก็บ่กล้าจับ
บ่มีฮู้จักระบบเลยครับ แต่ว่าบ่อยากขับ
ฮู้ แต่เพียงแต่บ่อยากจับเนาะ มันฮู้อยู่
นับรอบให้
อันนี้โรงเรียนน้องทาม สิมรพรไซ โรงเรียนอยู่กลางป่า เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า อ้าว รถผู้ใดมาเที่ยวแถววนไปวนมา สงสัยออกจากนี่บ่ได้ กะว่าเป็นแม่นบ่แป๊บ บ่ยากบ่
แม่น
แม่นเนาะ เพราะเฮาก็อันนี้มาก่อนนะพี่น้อง ก็สิพอฮู้ระบบแน่ แล้วก็พอมาขับตัวจริงมันก็สิเริ่มฮู้มากขึ้น แต่ว่าอาจสิยังบ่ไว
ข้อยน่ะคิดว่ามันมีคลัตช์
มีแต่เบรกกับคันเร่ง
รถมีคลัตช์นะ เฮาเข้าเร่ง เฮาต้องเหยียบคลัตช์ อันนี้มันบ่ได้เหยียบหยัง
มันเป็นออโต้พี่น้อง มันบ่แม่นเกียร์กระปุกเนาะ อันนี้มันบ่แม่นว่าขับเคลื่อนสี่ล้อเด้ มันบ่แม่นโฟร์วีลเนาะ ธรรมดา
เจ็ด หก แล้ว เจ็ดตัวนี้
มั่นใจยังซิมอนพอใจ
มั่นใจแล้ว
มั่นใจ บาดนี้แล้วสิขับพาเมือได้บาดนี้ คันบ่มั่นใจแล้วก็ย่างเมือเอง เนาะ
โอ้ย นะอ้ายนะ มันสอง
เดี๋ยวขับอีกสักพักก็สิเมือเนาะ เมือหากินข้าว
สี่รอบ 10
ลองขับแบบว่า เนี่ย ใส่เกียร์แล้วก็เหยียบปืดๆ เบิ่ง เหยียบแบบ
7 บาท
เร่งแหน่จักหน่อย มันสิได้กะถืก
เจ็ดเทื่อ
สิได้ฮู้ว่ามันไวส่ำใดอะนะ เบรกนี่บ่ต้องแตะแฮง เตะแค่นิดเดียวมันก็อยู่แล้ว
มาหน่อย
เพราะรถใหม่
รอบที่ 9 ตัวนี้ รอบที่ 9 ตัวนี้
แล้วก็ออกโตมันก็สิออกไวกว่ารถเก่าอยู่
จื่อเฉยบ่
เก้าตัวนี้นั่นนี่เริ่มกำลังไป
นับเฉย
เก้า โอ้ย อยากให้ฟังทุกเรื่องทุกราวสิ่งนั้น
อ่ะ ร้องก็ร้องให้จบแหน่ ทำเพลงก็ดี ร้องทีละคำทีละตอนอยู่
มีคนเคยบอกกับเธอ
สลอย
สลอย
ก็จะเป็นแยกไข่
สลอยเพิ่นสิไปใส่ไปแยกแถวใด
ทั้งหมดเลย ฉันถูกที่ฉันเหลือเกิน มันเลยว่าไปหลาย ได้ซ้ำ
อันดับแรกการสิมาเรียนขับรถมันต้องฮู้ระบบภายในรถก่อนเนาะ ว่าตรงนี้ตรงไหนตรงใด ไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหน ไฟอันเปิดตาอยู่ตรงใดจังซี่นะ เปิดอองเปิดแอร์ พอฮู้ระบบแล้วก็สิง่ายขึ้น
ลืมถามน้องเอ้ย เอาบ่แจรถไปอยู่นะ
อ่ะ ลองแบบขับไวๆ แหน่จักหน่อยนะ บ่ต้องไปขับอยู่ส้นพุ้นก็ได้ อาจจะเลี้ยวตรงนี้ ขับคล้ายๆ คือรถแข่ง เหยียบปื๊ดไปเลี้ยวตีท้ายปรบ
ควันกุ้ม
เอา เขามันอันนั้นอยู่แล้วนะ เนาะ นี่พี่น้องเริ่มอันสปีดเครื่องขึ้นมานิดนึง มันจะได้ฮู้ มันจะได้กะจังหวะถืกได้ว่า มันออกโตไวส่ำใด เวลาเลี้ยวก็เลี้ยวไว มันเลี้ยวส่ำใดนะ เอา หัวไปเคาะกระจกสู
มันสิแตกบ่ มีแต่หัวเจ้าแล้วสิแตก
โง่เลยรถแป๊บบ่ต้องเบรก แล่นไปแล้วโง่เลยรถ
เขาหนาวมา
ก็ขับไวพอสมควรอยู่พี่น้องจ๋า ก็เริ่มชินกับมือกับตีนแล้ว มันกะระยะก็เริ่มถืกแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแค่มื้อแรกที่มาฝึกขับรถ ถ้าเราขับบ่อยๆ มันก็ชินไปเองเนาะพี่น้อง สิว่ายากก็บ่ยากดอก ทุกอย่างมันก็ขึ้นกับความพยายามของเราเอง หลายคนหลายคนบอกว่ามอเตอร์ไซค์นะขับยากกว่าอีก เอาคือเปิดตาที่นี่ สิได้เมือแล้ว พี่น้องจ้า บัดนี้สิได้พากันเมือแล้ว อันนี้คือขับรถ โอ้ย หมวก หมวก คิดว่าเป็นแม่นบ่แป๊บ
แม่น
พอได้สัมผัสเองก็พอได้ฮู้พี่น้อง ก็พอเป็น อันนี้คือขับเมือเองว่าซั่น พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง
สบาย
สบายดี อันนี้คือทางกลับเมือก็มีแต่ฮั้วพี่น้อง บ่าวแป๊บเป็นคนขับเมือเอง
รอบนี้เบิ่ง